แทนไท แทนไท ฮะ
สรุปข้างหลังมาดูได้นี่
มา นั่งเฝ้าน้องบ่นี่
แทนไทยดิ
อย่าไปทำน้องนะ
อะโต๊ะบึ้มบึ้ม
กิน มันให้โอนอยู่ โอน
พูดอะพูดอะ
โอ้ยยังครับหลาน
อย่าทำน้องดิ
จกตาของกันแล้วเลย
อายุไก่บูนะอันนี้ยังจกตาเขา
แล้วแม่งทอด แล้วแม่งมันทอดรู้เสื้อแทนไทยได้เลยทองมันนะ
ทำไมแทนไทยคือนิ่งแท้
คนเก่งของยายเอาเลย ซิวสิตาอย่า
มาแทนแทน
แต่อย่าจกตาน้องนะหำ เนี่ยไอเสื้อเดียวแล้ว
นี่จะสร้างแท้
เอาแม่
พูดอะพูดอะห้าวแต่
อ่ะอะโต๊ะตึมตึมอะโต๊ะตึมตึมตึมโต๊ะตึมตึม
ตายอย่างเดียว
โอ้ย
เลขลำดับ
โอ้ย ตัวนั้นสมัครข้าหมู
ไม่ไม่จีนี่
มาพี่นี่มา
นี่ อ่ะ
ดึงแขนไปจ้า
ดึงแขนมาวินเลยมันมีของดีในมือ
เร็วเลย อ่ะสู้สู้
เฮ้ยตอนนี้ก็
ตายสู้สู้ ป่าสิโต
พอหรือยังท่านผู้ชม
โอ้ตัวสมาดือครับจะหำขนาดโอ้โห
หุยหุย
พอแล้วไม่บอก
คนงอแงนะครับ วันนี้เขาไม่สบายตัว ท่าทางจะเป็นหวัด เนาะเริ่มหมกรุดทัน
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง เนี่ยงอแงแล้วครับ จะอยู่กับพ่อแล้วครับ
จะดึงดึงดึงจะดึงดึง เฮ้ ผมอยู่แต่ในถ้ำนะผมอยู่แต่ในถ้ำ
ที่ถ้ำเนี่ยคราวเดียวก็หลับ
ผมเปิดไฟแล้วไงแม่เปิดไฟให้แล้วไง
ยามแรงถึงผมผมถึงตื่นนานนะยามแรงนะ
ดึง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 ผมมองหาอะไรเนี่ย
กันได้
ผมมองหาอะไรเนี่ยดึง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  มองหาอะไรล่ะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึงจะดึงดึงดึงจะดึงดึง ดึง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 พี่ก้มหาอะไรอะครับ พี่ก้มหาอะไรอะ ก้มหาแม่เหรอ ก้มหาแม่อะดึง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  อะดึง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 เหรอ อะดึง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 เหรอคะลูกอืม ผมสงสัยอะไรอะ สงสัยอะพ่ออยู่ไหนอะ พ่ออยู่ไหนนะ ดึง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 ดะดึงดึงดึงดะดึงดึงดะดึงดึงว่าทำหน้าอะไรอะครับ อะ พี่ทำหน้าอะไรอะ พี่สงสัยนะครับ สงสัยอ่ะนี่ ผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะแม่ เหรอ ใครพาผมมาอยู่ที่นี่อะแม่ เหรอครับเออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วพี่มากับพ่อกับแม่ไง มาบ้านปู่กับย่าไงคะ บ้านปู่กับย่าอ้าวทำไมอะครับมันเป็นยังไงอะอุ้ย อุ้ยมันมันตดปังปังเลยเหรอ
ตด ขี้เด้อสิหั่นน่ะ
อ่ะมันตดปังปังเลยเหรอ อ่ะมันตดปังปังเลยเหรอครับมันตดปังปังเลยเหรอ
เบ่งตดอื้อ
เบ่งขี้อะเนี่ยแม่ว่าอ่ะเบ่งขี้แน่แน่แม่ว่า
หอมยัง
แม่ว่าเบ่งอื้อเหรอ เฮ้ยเบ่งอื้อแน่ๆเลยอ่ะใช่ไหม
มาดูอาเทอัดบังไฟครับ แทนไทเบิกฟ้า เนาะเนาะ เนาะ งงไหม งงไหม อืม